สาวก GIP นะ รอบนี้ ตัวนี้เป็น 15 นิ้วนะ ตัวท็อปนะครับเป็นรุ่น GCB 156 53 top นะ top ไม่ top ดูที่แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กเขาจะ 3 ก้อนกับ 2 ก้อนนะครับ ตัวท็อปลวดจะไม่เหมือนนะฮะลวดจะเป็นหูละ 2 โอห์มนะฮะถ้าตัวธรรมดาจะเป็นลวดละ 4 โอห์มนะครับ ก็หน้าตามันคล้ายกันแหละ รหัสก็รหัสเดียวกันนะครับ แต่ลวดกับแม่เหล็กเนี่ยจะไม่เหมือนนะ เท่าที่ผมดูนะ เพราะมันเขียนคล้ายๆกัน เพราะคราวแล้วผมเอามาวัดมันเขียนรหัสเดียวกันเลยนะครับ ก็ไหนใครมีความรู้ก็อ่ะนะผมวัดไว้ให้แล้วนะครับ เมื่อวานก็ได้ทำการ burn ไปนิดหน่อยแล้ว แล้วก็มาวัดนะครับ ก็ GIP ส่วนมากจะผมว่าถ้าไม่นั่นมันก็ประมาณนี้ฮะ มัน burn ไม่ได้เหมือนลำโพงจีนนะครับลำโพงที่เขาประกอบ damp มาตรฐานเนี่ย burn ไม่ burn มันจะแตกต่างกันไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะออกแบบตู้แล้วนะครับ ก็ใครมีความรู้เนาะแต่บอกไว้ก่อนว่าตู้ดอก GIP เขากินปริมาตรที่น้อยมากนะครับ แตกต่างจากดอกประกอบหรือโมหรืออะไรพวกนี้นะจะเป็นดอกที่กินปริมาตรตู้น้อยนะครับ ถ้าไปทำตู้ใหญ่ จะบรรลัยแน่นอน <laughs> เสียงจะเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่มีกำลังนะครับ เพราะว่าผมออกแบบมาหลายลูกแล้วนะครับ GIP นี่จะกินปริมาตรน้อยมากนะครับ แตกต่างจากดอกทั่วไปนะ ก็อ่ะใช้โปรแกรมไหนกันนะฮะ Bass Box ISD ก็ว่ากันไปนะครับ มีความรู้ความสามารถอ่ะให้ดูอีกทีนะ ค่าพารามิเตอร์ เอาไปกรอกใส่กัน แล้วก็ออกแบบกันนะครับ แต่ก็บอกไว้นิดนึงว่าเขากินตู้ไม่ใหญ่นะทะลึงทะลาไปตีตู้ถ้าปกติก็หวานเจี๊ยบนะฮะ มีแต่ลมนะฮะ เสียงไม่มีนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ